อ่าสวัสดีครับคลิปนี้เรามาเจอในคลิปหนึ่ง เป็นจะแนะนำเทคนิคการต่อยมวยสากลอาชีพ ที่ว่านักมวยอาชีพระดับโลกทำไมเขาถึงต่อยเร็วและแรง คือจากที่ผมไปศึกษามานะ คลิปอะ จริงๆแล้วอะ มันก็มีเทคนิคอยู่ ทุกคนฝึกกันได้ การที่ต่อยแรงแล้วเร็วอะแค่คือเราไม่ต้องเก่ง มันไม่ต้องเก่งเห็นป่ะ เนี่ย เห็นป่ะ ไม่ต้องเก่ง เนี่ย เนี่ยไป เนี่ยฝึกกันที่บ้าน เนี่ย ไม่ต้องเก่งธรรมดาธรรมดา เห็นป่ะไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเก่งง่ายๆจริงแล้วผมเป็นมวยขวานะเดี๋ยวจะสลับสลับเป็นมวยซ้าย ยืนนิ่งๆ ไม่ต้องไปกระโดดกระโดดอย่างนี้ ยืนธรรมดา รอเห็นมั้ย เห็นป่ะ พี่จางมานี่ลูก แค่นี้เอง นี่อ่า โอเคครับคลิปนี้มีมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ